ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของแม่นรินทร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางเม็ดเดียวลาวพัฒนางวดนี้ วิ่งรูด สาม กับ สี่ เม็ดเดียว ฟัน สี่สาม ชุด สาม ตัว สามหกสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่นรินทร์ บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ